สวัสดีค่ะ ชื่อธนารีคำลังศรีค่ะ อยู่จังหวัดเชียงรายค่ะ ต้นตระกูลเป็นหมอยานะคะ เป็นหมอเมืองมาตั้งแต่บรรพบุรุษเลยค่ะ แล้วก็ส่วนตัวก็เรียนเรื่องทางด้านสุขภาพบำบัดมาด้วยนะคะ ก็เลยจะมีความรู้ในเรื่องของการใช้ สมุนไพรนะคะ แล้วก็การดูแลสุขภาพแบบองค์รวม วันนี้เรามีผลิตภัณฑ์ดีๆมาแนะนำให้พี่ๆน้องๆได้รู้จักกันนะคะ ถ้าเรานะคะดูแลสุขภาพของเราเนี่ยทำให้ร่างกายเราแข็งแรงนะคะ มันก็สามารถที่จะต้านทานโรคได้นะคะ เรามีเป็นกาแฟนะคะ เป็นอันนี้เป็นอาหารเสริมในรูปแบบของกาแฟ ชื่อว่า Well Coffee ค่ะ ตัวนี้นะคะ ส่วนผสมทั้งหมดมีรวมกันอยู่ ยี่สิบห้า ชนิด มีโสม มีถั่งเช่า มีเห็ดหลินจือ โกจิเบอรี่นะคะ ลูทีน วิตามิน เอ ในส่วนที่ พิเศษของเราที่แตกต่างจากของเอ่อทั่วไปก็คือเรามีสารสกัดจากขมิ้นชันด้วยนะคะ สารสกัดจากเซซามีน แล้วก็สารสกัดจากกระชายดำด้วย เป็นส่วนผสมในนี้นะคะ รวมกัน ยี่สิบห้า ชนิด สรรพคุณของเขาในเรื่องของคุณภาพแล้วก็ประโยชน์ของเขานะคะ ในส่วนของสารสกัดที่เขาจะมาช่วยเราดูแลร่างกายของเราได้ โดยเฉพาะนะคะ ท่านที่มีปัญหาเรื่องของไขมันความดันเบาหวานโรคเกาต์นะคะ ต้องนี่เลยค่ะ Well Coffee นะคะ ค่ะ ตัวนี้คุณสมบัติของเขาคือเขาจะไปช่วยในการขับไขมันที่เกาะอยู่ตามผนังหลอดเลือดนะคะ ซึ่งตรงนี้อันตรายมาก อย่างใครที่มีอาการที่ว่า ปวดหัวไมเกรนนะคะ ต้องเอ่อต้องระวังนิดนึงนะคะ ตรงนี้อันตรายมากเลย ซึ่งมีมันสุ่มเสี่ยงที่จะเป็นภาวะของเส้นเลือดสมองตีบนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับเส้นเลือดหัวใจด้วยนะคะ พวกนี้ต้องต้องระวังนิดนึงนะคะ แล้วก็แต่เวลของคอฟฟี่ของเราเนี่ยสามารถไปช่วยท่านได้นะคะ ในการที่จะไปบำบัดทำให้เซลล์ของร่างกายของเราเนี่ยมีการตื่นตัวนะคะ แล้วก็ขับไขมันส่วนเกินออกมาได้นะคะ แล้วก็มีอินูลินไคโตซานบล็อก ซึ่งจะไปช่วยในการ บล็อกไขมันที่ไม่ดีนะคะ เวลาเราทานอาหารเข้าไปเนี่ยเขาจะไปช่วยบล็อกแล้วก็ขับออกมา อันนี้ก็คือเป็นการดูแลสุขภาพเบื้องต้นค่ะ แล้วก็สรรพคุณที่โดดเด่นของเราอีกอย่างหนึ่งคือ ในส่วนของใครที่มีปัญหาเรื่องไขข้อนะคะ ที่ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บอย่างเงี้ยนะคะ ตัวนี้เลยค่ะ Well Coffee เลยค่ะ ท่านดื่มสักประมาณอาทิตย์หนึ่งท่านจะรู้สึกเลยว่า เสียงหัวเข่าที่ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บมันจะค่อยๆหายไปและอาการที่เรามักจะปวดตามข้อก็จะบรรเทาไปด้วยนะคะ และในส่วนของสายตานะคะ ใครที่มีปัญหาเรื่องสายตาตัวนี้เลยค่ะ Well Coffee เรามี วิตามิน เอ นะคะ ลูทีน มีบิวเบอรี่ โกจิเบอรี่ ซึ่งสารสกัดในส่วนนี้จะช่วยในเรื่องของการซ่อมแซมซ่อมเสริมในเรื่องของเซลล์ของดวงตานะคะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเรามีโคเอนไซม์ คิว เท็น นะคะ ตัวนี้จะช่วยในเรื่องของการคลายกล้ามเนื้อหัวใจนะคะ ยิ่ง หลายๆท่านมีปัญหาภาวะตรงนี้มาก ออกกำลังกายหนักๆก็ไม่ได้อันตรายมากนะคะ นอกจากว่าท่านจะดื่มกาแฟอาราบิก้าแท้เป็นประจำอยู่แล้ว เรามาเพิ่มให้สุขภาพไปด้วยนะ และโดยเฉพาะช่วงนี้ช่วงของโรคระบาด ตัวของเราเนี่ยโดยเฉพาะมีเห็ดหลินจือนะคะ แล้วก็สารสกัดของ ขมิ้นชัน กระชายดำ ตัวนี้เขาจะมีเขาจะมีฤทธิ์ของเขาที่จะไปช่วยต้านไวรัสให้ด้วยนะคะ และในส่วนผสมตัวอื่นก็จะไปทำให้ ร่างกายของเราเนี่ยสร้างภูมิคุ้มกันให้กับ ร่างกายให้กับตัวเอง เวลาเราเจอสิ่งแปลกปลอมอะไรเงี้ยค่ะ เขาจะขับออกให้นะ ดื่มเป็นประจำค่ะ โดยส่วนตัวแล้วตัวเองอ่ะเป็นคนที่ปวดหลังค่ะ ขับรถนานๆจะปวดหลังก็ได้มาได้มาได้สูตรนี้ค่ะ ของเราทำร่วมกับนักวิจัยนะคะ ที่ออกมาเป็นสูตรนี้เลยว่าทำยังไงให้สามารถ ผู้คนทั่วไปเนี่ย นอกจากเราดื่มกาแฟแล้ว แล้วก็ เอาสารสกัดสมุนไพรมามิกกัน แล้วก็ทำให้ร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมไปใช้ได้เลย เพราะฉะนั้นฝากไว้ด้วยนะคะ ราคาของเรานี่คือ สามร้อยห้าสิบ บาท หนึ่งกล่องมี สิบห้า ซอง ซองละ ยี่สิบ กรัมนะคะ แต่ถ้าใครอยากได้ราคาพิเศษก็ลองติดต่อใต้ คลิปนี้เลยเลยนะคะ ท่านจะได้ ติดต่อผ่านตัวแทนก็จะได้ในราคาพิเศษขึ้นนะคะ อาจจะมีโปรโมชั่นอะไรหลายๆอย่างลองติดตามดูนะคะ ขอบคุณมากค่ะ